ป้าตือคะ มีคนมาขอพบค่ะ ชื่อนิราคงสวัสดิ์
ใคร ฉันไม่รู้จัก
เขาบอกว่าเขาเป็นคนทำให้มะนาวเจ็บจนมาถ่ายไม่ได้เองอะค่ะ
โอ๊ย แล้วยังไง จะมารายงานฉันเพื่อ ไปไปไปเลยแต่ละคนเนี่ย รีบหาตัวสำรองไว้เลย เผื่อมันเบี้ยวงานฉัน แล้วที่ฉันสั่งอ่ะพรุ่งนี้ต้องได้ เข้าใจไหม เลิก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มีอะไรคะ
หนูชื่อนิราคงสวัสดิ์นะคะ ที่มาขอพบเรื่องที่ทำมะนาวเจ็บอะค่ะ
แล้ว
คือหนูเป็นคนชนเขาล้มไปจริงๆค่ะ แล้วถ้าเขาเจ็บจนมาถ่ายไม่ได้เนี่ย หนูจะจ่ายค่าเสียหายเอง
เดี๋ยวนะ เอาใหม่สิ เธอเป็นใครอะไรยังไง เป็นใบ้เหรอ
เด็กของฉันเองแหละ อีตอง มึงพานิลากลับไป แล้วทีหลังจะทำอย่างนี้อีก ฉันไม่ชอบ
นี่ขอโทษค่ะ นิลานะคะ
แหมทำเป็นแค่จะได้หอยหลอด
นิดหนึ่งก็ซีด
มามามา นั่ง เดี๋ยว แล้วตกลงคือตอนนี้หล่อนจะกลับคืนเข้าสู่วงการนักปั้นแล้วเหรอยะ
ซีดก็เห็นว่าเด็กมันมีของก็เลยกะว่าจะลองอีกสักครั้งหนึ่งนี่ก็ตั้งใจว่าจะพามากราบซีดอยู่แล้วเชียว
เอาจริงนะ งานมันดีเชียวนะ เออ แล้วมันไปเกี่ยวกับอีมะนาวได้ยังไงอะ
ซีดก็ตามข่าวนั่นแหละอีมะนาวมันก็ขาฟาดอยู่แล้วส่วนอีนี้เนี่ยมันกลัวใครที่ไหนซีดก็เห็นนี่ก็ตั้งใจจะมาปรึกษาซีดเหมือนกันถ้าอีมะนาวมันล้มกองซีดโดยไม่จำเป็น
แปลว่าอะไรไม่จำเป็น
ก็ยอดอะไปสืบที่โรงพยาบาลมาแล้วคุณหมอบอกว่ามะนาวมันไม่ได้เป็นอะไรมันเจ็บขาแค่นิดเดียวแค่นั่งพักประคบเย็นมันก็ทำงานต่อได้แล้วไม่มีปัญหา
หล่อนนี่ร้ายกาจเหมือนเดิมเลยนะ
ซีดก็มันซีเรียสนี่คะถ้าเด็กของยอดเนี่ยไปทำมะนาวเจ็บจนถ่ายงานให้ซีดไม่ได้ยอดก็ต้องรับผิดชอบ แต่ประเด็นมีอยู่ที่ว่า ถ้ามะนาวมันไม่มาทำงานให้ซีดเนี่ยแสดงว่ามันอะจะแกล้งนิรา
เข้าใจประเด็นละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันยกหูหาอีจิบกับมะนาวมันก่อนว่ามันจะเอายังไงแล้วถ้ามันตอแหลล้มกองกูนะเดี๋ยวกูเนี่ยจัดการเอง โอเคไหม
โอเคค่ะ
ปลิว เคว้งคว้างชีวิต
ดูละครซีรีส์ซิทคอมวาไรตี้
ฉันดังใบไม้ที่หลุด
คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี
น้ำตาฉันเป็นลำธารอาบรักที่ผิดหวังในตัวเธอ หยาดฝนข้ามฟ้าชีวิต ฉันปรารถนาเธอ